เบรกหันพรึบพรึบเออ เออเออเออ อะไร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 สองคนนี้เป็นอะไรกันฮะสองคนนี้เป็นอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยังไงคือว่างามกว่าลูกแต่ว่าบัดทีนี้อ่ะ
ถูกก็เข้าพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราในครอบครัวพลายทองคำนะครับ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับวันปีใหม่ไทยของเรา
ปีใหม่ไทย
เราจะมาทำอะไรกันครับกระปอม
เขาเรียกอะไรนะ
เราจะมาส่งน้ำพระกันนะครับผมเพราะว่า ปีที่แล้วลืม
ไม่ได้ลืมค่ะ
ไม่ใช่ลืมหรอกเพราะว่าเรายุ่งเลยไม่ได้
ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
เลยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเฉยๆนะครับแต่ปีนี้เราก็ต้องทำให้ได้นะครับผม
ใช่ เพราะปีนี้เราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราอยู่บ้าน
ครับ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยยายหน่อย
อยู่ เอาปีที่แล้วไม่ได้ไปไหนแต่ ว่าเรายุ่งอะไรก็ไม่รู้
มีอะไรขัดข้องอยู่ใช่ไหม
ใช่
เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ดเลย
แนน
อืมปีนี้ก็เลยพลาดไม่ได้นะครับผม อยู่กันครบเลย
ก็เลยปีนี้ต้องจัดเต็มค่ะ
อันนี้ทำไมไม่พูดไม่จากับเขาบ้าง ยืน
ไม่ก็ไม่พูดเหมือนกัน
นะ เหรอ เมื่อกี้ว่าอะไรนะฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่หัวเราะเมื่อกี้นะ ฮะ <laughs> อ่ะ
น้อย
นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนี่นะครับผม พระที่เราจะนำมาส่งน้ำในวันนี้ ที่เรา กราบไหว้บูชาโอ้ยยายหน่อยไม่ทำความสะอาดให้เลยดูดิ
เอาเวลานั้นละอาบน้ำให้ท่านเดี๋ยวอยากใจก็หายเอง
โอ้ สกปรกจริงๆเลย มีเต่าเต่าหลวงพ่อรวย แล้วก็เรือหลวงพ่อรวยนะครับผมหลายอย่างหลายแนว หลายองค์ที่เราจะ มาในวันนี้นะครับผมอ่ะมาเยอะหน่อย เฮ็ดจะได้ระบาดทีนี้ เฮาที่เฮ็ดจะได้ตั้งกล้องไว้ใส่
ตั้งไว้ทาง
เดี๋ยวเราจะทำพิธีก่อนนะครับผมไม่รู้ทำพิธียังไงก็ไม่รู้นะครับตามที่เราเคยแล้วก็ ไอ้นี่มาไม่มีอะไรมากก็นะโมแล้วก็ขอเข้ามาแล้วก็
เอาไม่มีอะไรค่ะท่องแต่นะโมตัสสะอย่างเดียว
ขอพรจากท่านนะครับผมอาสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อได้คุณพระพุทธพระสงฆ์ ทั้งหลายทั้งปวง หลวง ปู่รวยพญาเต่าท้าวเวสสุวรรณหมู่พญาครุฑพระแม่นางกวัก คุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่รู้ ได้ส่งน้ำในวันนี้ขอพรท่านจงปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของลูกให้อยู่เย็นเป็นสุข กิจการการงานการค้าใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อให้เปิดหูเปิดตาเปิดสติปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดหนทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูเงินเปิดประตูทองให้ลูกหลานจง มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้สาธุสาธุสาธุครับ อ่ะ ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วว่ามา
มาพอมังกร
<laughs> เออเอาผู้เดียวละ เอามันมารวยพร้อมกันดอกมันให้รวยคนละเทื่อ เด
เออ้
อ รักษาคุ้มครองลูกหลานลูกหลานขอมาลาโทษขอส่งน้ำเด้อ หนึ่งปีมีครั้งเดียวเด้อ คุ้มครองลูกหลาน แต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขกิจการการงานการเงินการค้า ใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อ โอ้ไม่เอาดอกคูณดอกอะไรมาใส่นะ
หาไม่มีแล้ว
ไม่หาเนาะจอย
ไม่เป็นไรเราแค่นี้ก็หอมแล้ว
อ้าวโอ้ เสร็จแล้ว อ้าวองค์นี้ต่อไป อ้าวสาธุเด้อ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
การสรงน้ำพระขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ การการงานการเงินชีวิตครอบครัวลูกหลานก็ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเลย พร้อมส่งดีๆ พอแล้วบ่ ตอนนี้เราก็ทำพิธีสรงน้ำ เป็นที่เรียบร้อยทุกรูปทุกองค์แล้วนะครับผม แล้วก็เราก็จะทำพิธีเชิญ ขึ้นไป อยู่ที่ <coughs> ห้องพระเหมือนเดิมนะครับผม
พ่อมึงเอาขึ้นไป
หลังจากเราสรงน้ำพระแล้วเราก็จะไปเอาพี่ทองเข้าบ้านกันนะครับผม กับสองควานสาวของเราดูได้อะไรไปฝากพี่ทอง
ย่าค่ะ
ย่ากับผู้จัดการหลงไม่ ไม่ห่างเลยนะครับ
หายังครับ
ทองจะอิ่มบอกปลอมแค่นี้
อิ่ม
ฮะ อะไรอิ่มแค่นี้สองมัดเลยนะ
อิ่มไม่อิ่มก็ไม่ต้องกิน
ทำไม
ก็มาให้กินแค่นี้แหละ
โอ้ใจร้ายแต่ว่าปลอมอะ เดี๋ยวพ่อจะบอกปลอมกินข้าวสองคำอิ่มอิ่มก็ไม่ต้องกินเหมือนกันเด้อ โอเคไหม
ไม่
ทำไมแล้วอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ เออใจร้าย เห็นหน้าตาดีๆนึกว่าเป็นคนใจดีที่แท้ใจร้ายมากเลย
ใจดีจะตายไงมั่ว
ฮะ ใจดีจะตาย โอ้ใจดีแรงจนจะตายไปนี้ไม่เอาด้วย ดูพี่ทองโอ้ เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เด้อ
โอ้โห ดูดิ
เป็นไร
แดงดินยับแล้วมั้งน่ะ
หอบดินอีกแล้ว
ฮะ
หอบดินอีกแล้ว
หอบดินอีกแล้ว ไหน โอ้โห ดูครับ เป็นไฉนพี่ทอง ประท้วงเหรอ ไม่มารับกลับบ้านสักทีกระปอมไม่มารับกลับบ้านสักที หอบดินเต็มงาเลย ฮะทอง หืม อยู่บ้านก็หอบอยู่บ้านอยู่นี่ก็หอบอยู่นี่ เกินไปแล้วทอง หืมเกินไปแล้วดู
ตักดินกลับบ้าน
ตักดินไปให้ใครพี่ทอง ฮะ เออ อย่างนี้มันจะมีอะไรเหลือครับ
เฮ้ยมันถกใส่ยาก
ดูดูปลอมดู นี่กอใจร้ายมาก
กินเลยไหมนะ ไม่จับเลย
มา ทำแล้วพ่อจะไปบ้านนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของรีบแล้วใจ เข้าบ้านแล้ว
นะครับผม เข้าบ้านกันแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่า ค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะไป กลับไปบ้านมีภารกิจที่บ้านอีกวันนี้ดูพี่ทอง ทำไงครับ โอ้ปลอมดู
ทำไมยกขาเอ้ยอย่าขี้โกง
ดู อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวดูดู
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว ดูตกน้ำมันนานเกินอะไรนี่ ใบไม้หรือว่าลอกจ่อยนี่
ใจดูดิ
เออ ดู ไป
ยกขา
ขึ้น
ให้ขึ้นก่อนได้เอา
เย่ มาดูดูดู ดู
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้โกงอ่ะ
ทำไมขี้โกงอะไร
คนก็หอบคนถอยให้ขึ้นก่อนนิสัยไม่ดีจริงๆเลย
เดี๋ยวพี่ทองแกล้งอีกคอยดูวันนี้
เด็กไป
ทอง
สองสองเลย เจ็บดูนี่
อ๋อ
ของที่จิตเดียว คนของสั้นแล้วก็เพลงค่ะ
อ๋อ มาพี่ทองมา เข้าบ้านกัน เออ ตกมันทั้งปี
เอ้าจอย
ทองมาเร็ว วัตลีลาอยู่นั่นแหละ เอ๊ะ ค่ำแล้วรู้หรือเปล่านี่ ฮึบ โอ้คนโทรตามก็โทรตามอยู่นี่แหละ ยังไม่ถึงเวลาใจเย็นลูกพี่
ก็บอกให้โทรกลับได้แล้วไม่เชื่อ
ก็กลับยังไงนอกคนยังติดภารกิจอยู่
มัวแต่รีรา
ทองคอยลองเบรกหน่อยสิ
เบรกพี่จอย เบรก อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
เอาให้เบรกหน่อย โอ้ควานช้างอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอาเบรกนี่ไง
โอ้ยพี่ทองไม่ได้เบรกเพราะนั่นหรอกพี่ทองหยุดกินหญ้าเฉยๆดอกนั่น ไม่ต้องทำว่าตัวเองเบรกอยู่หรอก ทองหยุดกินหญ้าเฉยๆนะทอง ทองมา คอย เข้าบ้านถูกหรือเปล่านั่นจะไปไหน เอาพี่ทองจะพาไปไหนแล้วเอาเออ
อยากหาสาวแล้วมั้ง
ฮะ อยากไปหาสาวแล้ว บอกพี่ทองอยากไปหาสาวแล้วทำไงครับทีนี้ มาเร็วเร็วทองเร็ว
ไป
เออ
โบราณ
ไปเลย เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้พาวิ่งเลยอ้วเอา เอา โอ้วิ่งจันเลยเบรกหันพรึบพรึบเออ เออเออเออ อะไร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 สองคนนี้เป็นอะไรกันฮะสองคนนี้เป็นอะไรกัน
เอาลง
ฮะ
ใครลงก่อนเอาตัวเองอะลงก่อนอะ
สอง สองคนนี้ทำอะไรนี่ เนาะอ๋อ
นี่แหละพากวนอ่ะ
อ๋อ
กูไม่กลัวตามตัว
โอ้
กลัวเลยวะ เดี๋ยวพานอนเหมือนเมื่อวานอีกแล้ว พานอนกลัว
ทองไม่ไม่นอนอีกใส่โซ่ดีๆจอยฮะ
ไปเลย
ทองเฮาดูไปหอบอะไรมาต่ออะไรมาเต็มงานไปหมด โอ้ ไม่ได้ใส่นานแล้วจะใส่ถูกใส่เป็นไหม ปลอมขอดูด้วย
ใจเนี่ยนั่นอยู่ไหน
โอ้รวมปนันมันก็หลุดหายเดี๋ยวนี้เลยช้างนะขอดูเด้อ
ไปรวมแรงเถอะ มันไม่รวมดิ รวม
เถียงคนเขาใส่ทุกวันเนาะจอยเนาะ นี่แหละเขาบอก ดูจอยดู ดู ดูจอยดู น่าจะให้พี่ทองแกล้งอีกสักทีหนึ่งนะเมื่อกี้
ไหนตัวขันน่ะ นี่ไง
ขนาดนั้นเด้อไม่ใช่ตอนเช้ามาเหลือแต่โซ่เลย อ่า คลิปวิดีโอนี้ก็ สำเร็จนะครับผมการ เอาพี่ทองเข้าบ้านของควานสาวของเรานะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะให้กินน้ำยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยติดตามคอยรับชมคอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองคำของเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับวันปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ทองครับ ครับ